เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เราจะมาเล่นคุณยายแกนี่กันนะ อยู่กับเหนือนะครับ วันนี้ จะมาเล่นคุณยายแกนี่นะ อุ้ย ทำไมยายอ้วนขึ้นน่ะ ยายไปกินอะไรมา ทำไมยายอ้วน ยาย ยายอย่าเล่นกับดักดิ เอาละฮะ ไปเล่นกันเลยเนาะ ตึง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  ตึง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  โอเค ผมตื่น ผมตื่นแล้ว ไปก่อนนะคุณยาย โอ้ย ของกาก ใครจะไปเอาเนี่ย ไม่มีของเลยเว้ย ของร่น ของร่น เอากุญแจ ห้ามให้คุณยายเห็นเราเด็ดขาด คุณยายอยู่ไหนอะ เอาคุณยายไม่มานี่หรอ คุณยายใจดีจัง เจอนี่อีกอันหนึ่งอะเออ ลงไปลงไปลงไป เฮ้ย นี่ก่อนนี่ก่อน นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนเข้าไปเข้าไปเข้าไป เอาเอาไขไข เดี๋ยวค้อนเหรอ ตาร์รถสตาร์รถสสตาร์รถสิสตาร์รถ สตาร์รถสตาร์รถ ทำไมรถสตาร์ทไม่ได้วะ สตาร์ทรถสิเฮ้ย เฮ้ย ดีเนาะยายเนาะ เข้าไปเลย ยายโง่ ยายโง่ บายบายด้วยอียายโง่ ตายไปสักคนใหญ่ ไปดีกว่า คุณยายจะตายไปสองนาที ก็แปลว่าพวกเราต้องรีบหาของเลยอะดิ ใช่ไหม โอ้ย ติงติงอะไรล่ะ โอ้ยพังอีก โอ้ตู้คุณยายไม่มีอะไรเลย คุณยายไม่ได้เก็บของอะไรไว้แล้วจะทำมาเพื่ออะไร คุณยายเอ้ย ไหนดูสิ อาหารนก อืม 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 คุณยายตายไปสองนาที เออว่ะ ไปเลยแล้วกัน อืมนี่ <coughs> อืม ต่อไปค่ะแค่อาหารนกอะ นี่ไงนี่ไง ฮึบ ขึ้นไปแล้วใช่ไหม เออ เข้าไปไม่ได้ เสียงคุณยายโคตรใกล้ โอ้โห โอ้โห ดู สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ